มินา สักกา เล นะ ตังพุทธังอภิปุส ยา มา ข้า พระเจ้าทั้งหลายขอ บูชาอย่างยิ่งซึ่งพระ
ผู้
มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ด้วย เครื่องสักการะทั้งหลาย เหล่านี้อิมินา สักกาเล นะ ตังธัมมัง อภิปุส ยา มา ข้า พระเจ้า ทั้งหลายขอ บูชาอย่างยิ่งซึ่งพระธรรมนั้นด้วยเครื่องสัก
การะทั้งหลาย
เหล่านี้อิมินา สักกาเล นะ ตังสังฆัง อภิปุส ยา มา ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอ บูชาอย่างยิ่งซึ่งพระสงฆ์หมู่นั้นด้วย เครื่องสักการะทั้งหลาย เหล่านี้อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา ภะ ผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับ ภัยกิเลสภัยทุกข์หมดแล้วตรัส
ส หูสอบได้
โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตัง อภิวาเทมิ ข้า พระเจ้าอภิวาทพระ ผู้มีพระภาคเจ้า ผู้หูผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ภะ ธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วธัม มังนามัสสา มิ ข้า พระเจ้านามัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ภะ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วสัง ฆังนะมามิ ข้า พระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะภาคณมะกะลังกะโลมะเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะ ระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล กิเลสสัมมา สัมพุทธัสสะ ตรัส หูสอบได้โดย พระองค์เอง ธรรมยังพุทธานุสตินายังกะโลมาเส
ตัง
โคปะนา ภะคะวันตังเอวัง กัล ยาโน กิตติสัทโท อัพพุทธ โต ก็ เกียรติศักดิ์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ แผ่ไปแล้วอย่างนี้มา อิ ติปิโส ภะคะวะ เพราะ เหตุอย่างนี้อย่างนี้พระ ผู้มีพระภาคเจ้านั้นอะ ระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมา สัมพุทโธ เป็นผู้ตรัส รู้สอบได้โดยพระองค์เองวิสาจารณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วย
วิชา
และจารณะ สุข โต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โล กวิทู เป็นผู้หูโลกอย่างแจ่มแจ้งอ นุตตโลปุริส ธรรม สารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควร นฝึกได้อย่างบ่มีภัยยิ่งกว่า สัตว์ทาเทวมนุสสานัง เป็น ครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้หูผู้ตื่นผู้เบิกบาน ด้วยธรรมภะ คะวะติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้นัตถิเมสะละนังอัญญังพุทโธเม
สะละ
นังวะลัง สะ ละนาอื่นของข้าพเจ้าบ่มี พระพุทธเจ้าเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอ เตนะสัจจวัสเสนะวัฏเทยังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัจจะนี้ข้า พระเจ้าจงเจริญในพระศาสนา ของพระศาสดา พุทธังเมวันทามันเนนายังปุญญังปะสุตังอิทธา ข้า พระเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ คนควายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันต รายาเมมะเหสงตัสสะเตสะสา อันตรายทั้งปวง
อย่าได้มีแก่ข้า
พระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเย นาวจายาวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเท กุกัมมัง ปะกตังมายายังกามหน้าตีเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้าพุทโธ ปฏิคานหาตุอัญจยันตังขอ พระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นกา ลันตะเลสังวาริตงวาพุทเท เพื่อ การสังรวมละวังในพระพุทธเจ้าในกันโตไป อันธรรมยังธัมมานุสตินายังกะโลมาเส
สวากขาโต
ภะคะวะตา ธัมโม ภะ ธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสาร ทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติต้องเห็นได้ด้วยตนเองหา กาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้บ่จำกัดการเอ หิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาเบิ่งเถิดโอ ปะนะยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพ
วินโย อิติเป็นสิ่งที่ผู้ก็ได้ส
เพาะตนดัง นี้นาติเมสะละนังอัญญังธัมโมเมสะละนังวะลัง สะ ละนาอื่นของข้าพระเจ้ บ่มี พระ ธรรมเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอ เตนะสัจจวัตเสนาวัตเทยังสัตถุสาสเน ด้วยการกล่าวความสัจจะนี้ข้า พระเจ้าจงเจริญ
ในพระศาสนา
ของพระศาสดา ธัมมังเมวันตามาเนนายังปุญญังปะสุตังเวทา ข้า พระเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระธรรมได้ คนควายบุญใดในบัดนี้สัพเพเป อันต รายาเมมาเหสงตัสสะเตสะสา อันต ราย
ทั้งปวงอย่าได้มีแก่
ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนาวาจายาวาเจ ตสาวาด้วย กายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเม กุกัมมัง ปะกตังมัญญายังกาม นาติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรมธัมโม ปฏิฆา หาตุอัญจยันตัง ขอ พระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นกา ลันตะเลสังบาริตุงวะธัมเม เพื่อ
การ
รวมระวังในพระธรรมในกันต่อไป คานุสตินายังกะโลมาเส
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สา วก สังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วอุ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติโกงแล้วญา ญาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวก สังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อหูธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสา มิจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวก สังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้วญา ติทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริส ยุคานิอัตถา
ปุริส
ปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเพียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสะภะคะวะโต สาวก สังโฆ นั้น และทรงสาวก พระผู้มีพระภาคเจ้า อา หุนเนยโย เป็นสมควรแก่สักการะ ที่เขานำมาบูชา ปาหุนเนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ตอนหาบทักขินเนยโย เป็นผู้ควรหับทักขิณาทานอันส ลิกะลานิโย เป็น ผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อ นุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสติเป็นเนื้อนาบุญของโลกบ่ มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้นา ทิเมสะลานังอัญญังสังโฆเมสะลานังวะลังสะ ละนาอื่นของข้าพระเจ้าบ่มี พระ สงฆ์เป็นสารณะ
อันประเสริฐ
ของข้า
พระเจ้าเอ เตนะสัจจวัจเจนะวัฏเทยยังสัตถุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัจจะนี้ข้า พระเจ้าจงเจริญ
ในพระศาส
นา ของ พระศาสดา สังฆังเมวันทามาเนนายังปุญญังปะสุตังอิทธา ข้า พระเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ คนขวายบุญใดในบาทนี้สัพ เพเป อันต รายาเมมาเหสุงตัสสะเตสะสา อันตรายทั้งปวง
ได้มีแก่ข้า
พระเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนวจายาวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเค กุกัมมัง ปะกตังมายายังกาม นาติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆ ปฏิคันหาตุอัญจยันตังขอ พระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นกา ลันตาเลสังวาริตุงวาสังเค เพื่อ การสังรวมละวังในพระสงฆ์ในการต่อไป